ขอบคุณความไม่มี ขอบคุณความจน ขอบคุณความฝัน ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่มี ชีวิตรอดมาได้นะคะ ข้าเจ้าก็เป็นคนที่ มีความฝัน อยากจะใช้ชีวิตได้ทั่วโลก แต่ว่า ไม่มีเงิน ไม่มีผู้สนับสนุน แต่เรามีฝัน ก็เลยต้องดิ้นรนมากกว่าเพื่อนๆ ทั้งในประถมแล้วก็มากกว่าเพื่อนๆพยาบาลในรุ่นเดียวกัน <laughs> ข้าเจ้าก็เลยกลายเป็นภาพลักษณ์หญิงสตรอง แกร่ง นี่แหละค่ะ การที่เราไม่มีอ่ะ แล้วเราไม่มีที่พึ่ง กลายเป็นคนที่เข้มแข็งมาก สุดยอด จิตใจแข็งแรงมาก แล้วเราก็ได้เจออุปสรรคขวากหนาม ได้เจอ ชีวิตอีกขั้นหนึ่งอ่ะ แล้วการที่ข้าเจ้าได้เดินทาง เจอผู้คนได้เดินทางท่องโลกอะค่ะ ทำให้ข้าเจ้าเนี่ยได้เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เห็นชีวิตผู้คนจนกลายเป็นคนที่มีความสุขสงบในใจ กลายเป็นคนที่วางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ แค่มีกินมีใช้มีเงิน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตตามที่ต้องการ คือเป็น คน wealthy wealthy ก็คือว่า มีเงินใช้จนวันตาย แต่อาจจะไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่ใช่มหาเศรษฐีที่ร่ำรวย เพราะมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยน่ะ อาจจะไม่มีเวลา แล้วก็ไม่มีความสุข เพราะว่าเขาจะหมดเวลาไปกับการหาเงิน แล้วก็หาเงิน นะคะ เพราะเขาต้องการความร่ำรวยค่ะ แต่โชคดีว่าตั้งแต่เด็กของข้าเจ้าเนี่ย ข้าเจ้าไม่ได้สนใจความร่ำรวย ข้าเจ้าต้องการ wealthy wealthy ก็คือว่า ได้ใช้ชีวิตตามต้องการ วางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ มีกินมีใช้ จนวันตาย เป็นนายของชีวิต ตนเองนะคะ ไม่ต้องขอใครกิน ไม่เป็นภาระใคร ได้ทำตามฝันของตัวเอง อันนี้แหละคือ wealthy ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ ข้าเจ้าเนี่ยวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบเลยนะคะ ตั้งแต่เรียนจบพยาบาลใหม่ๆมีเงินเดือน ข้าเจ้าก็เริ่มวางแผนการเงิน แล้วการที่มาอยู่ธุรกิจประกันชีวิตเขาก็สอนเรื่องวางแผนการเงิน แล้วความคิดตั้งแต่เด็กก็คือไม่เคยมีความคิดจะเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตรงนี้ ข้าเจ้าเลยไม่ต้องวิ่งหาเงินนะคะ ข้าเจ้าแค่วางเงิน ไว้มีงานทำ มีเงินใช้จนวันตายแค่นั้น